You're gonna kick it up. มา
บาหลี บาหลี บาหลี
ปักชี
หลี บา
เฮ้ยป่า ป่า
หลีบาหลี
ผัก
บา พาหุรัต
ฮะ
พาหุรัต พาหุรัต
ที่นี่
พาหุ
อ๋อจะซื้อไก่ KFC ไปกินที่เผาแล้ว
เสม็ด
สมุย สมุย จะซื้อไก่ KFC กินสมุย
เสม็ด
ฮะสเม็ดสเม็ดสเม็ดจะซื้อไก่ KFC กินสเม็ด
มันเสียงดังมากอะ
ดังมากรามอินทรา รามอินทรา
ไอ้ที
รามอินทรา
จะซื้อไก่ KFC ไปกินที่รามอินทรารามอินทรา
แดนเนรมิต
โอ้โห
แดนเนรมิต
แดนเนรมิตจะซื้อไก่ KFC ไปกินที่แดนเนรมิต
ขั้วโลกเหนือ
หัวอะไรสักอย่างขออีกทีหัวอะไร
ขั้วโลกเหนือ
หัว
ขั้วโลก
หัวดอกอะไรอ่ะ
ขั้ว
หัว
ขั้ว
ไป
ขั้ว
ไปเร็วๆฮะ
ย่างกุ้ง ย่างกุ้ง
จะซื้อย่างกุ้ง จะซื้อไก่ KFC กินย่างกุ้ง
ส่วนหมดเวลา
ไม่เอาอีก
หมดเวลา
ไม่หมด เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่